สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนส่องนะคะ ในช่องบุญนำโชคนะคะ เอ้าผู้ใดล่ะนี่
ตัวแทนบุญนำโชค
<laughs> ต่ออีกแล้ว
บุญนำโชค ไปตัดอ้อย
โผล่ออกมาแต่ละคลิปนี่เฮ็ด
เลยส่งตัวแทนมา
แล้วเจ้าเป็นไผ
เป็นน้องบุญนำโชค
<laughs> ขอเบิ่งได้บ่ว่าไอ้ผู้ดังเนี่ยใหญ่คือกันอยู่บ่
บ่
บ่เอาบ่ได้บ่
เป็นน้องบุญนำโชค บุญนำโชคไปตัดอ้อย เดี๋ยวบ่มีเงิน ซื้อเลข
โอ้ยแต่เล็ดตนบุญนำโชคให้น้องมื้อนี้ เอามื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องหยังกัน
จักแล้วเจ้าสิเว้าเรื่องหยังล่ะ
เอ้าแล้วเจ้ามานั่งนำข่อยเฮ็ดหยังล่ะนี่
เอาก็บ่รู้แล้วบุญนำโชคบ่ให้มานั่งเนาะ
<laughs> อ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง เลขของน้องภูมินะคะ ได้ยินข่าวว่าน้องภูมิเนี่ยจับลอตเตอรี่ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วจ้ะเมื่อวานนี้เนาะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิมาสรุป เลข ที่น้องภูมิจับทั้งหมดนะคะว่าเพราะว่าน้องน่ะจับไป2รอบก็คือรอบแรก จับให้บุญนำโชค
แมน
จ้ะแล้วเมื่อวานนี้น้องก็ได้มาหยิบให้คุณพ่อคุณแม่อีกนะคะ
ครับ
เพื่อ FC ที่เบิ่งทั้งสองช่องอาจจะแบบงงอาจจะแบบว่าสับสนว่าเออตกลงมันตัวใดตกลงมันเป็นจังใดคือจับหลายเที่ยแท้อหย่างจังซี่เนาะจ้ะ
ครับ ครับ
เอา
เซียนซองสิเว้าสิหรือสิให้น้องบุญนำโชคเว้า
ให้น้องบุญนำโชคเว้าจ้ะคลิปนี้
สิพยายามเฮ็ดให้คือบุญนำโชคเด้อ
<laughs>
เอา ไอ้สำหรับตัวเลขนะครับน้องภูมิเด็กนำโชคนะครับผม
จ้ะ
หยิบลอตเตอรี่นะครับ หลังจากที่ผ่านมานี่ ตั้งแต่ต้นงวดมานี่บ่เคยหยิบจากเทื่อดอก
จ้ะ แม่นแม่นยังบ่ทันได้หยิบเลย
หกกสิมาหยิบให้บุญนำโชคเทื่อแรก
จ้ะ
แล้วก็ หยิบให้แม่
จ้ะ
มื้อวานนี่ล่ะ
จ้ะ
กา หยิบให้บุญนำโชคเนี่ย จริงๆมันมีอยู่4ใบจริงๆมันมีอยู่4ชุด4ชุดบ่แม่น4ใบ
อืมจ้ะ
FC ก็เห็นอยู่ทางช่อง
จ้ะมีอยู่ในคลิปอยู่เนาะ
แมนแต่บุญนำโชคเป็นหยังค่อยเอามาเว้าแค่2ชุด
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าอีก2ชุดมันเป็นเลข00
อืม
มันเป็นเลข00แต่คัน FC มักกะ ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้ครับ
จ้ะ
ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้ที่น้องดึงกันมามันเป็นเลข00แต่มื้อนั้นน่ะหยิบให้บุญนำโชคน่ะที่บุญนำโชคมักก็คือ53กับ 07อันนี้คือเป็นเลข2ตัวท้ายดิ
จ้ะ อืมจ้ะเฮาก็เว้าถึงแค่สองตัวท้ายเนาะ
แมน
บ่ได้เอามาทั้งเบิดในตัวเลขในลอตเตอรี่นั่นเฮาบ่ได้หยิบมาทั้งเบิดหยิบแค่สองตัวท้ายมาให้ FC เบิ่งจ้ะ
ครับ ครับ แต่ในส่วนที่หยิบให้แม่น้องภูมิเนี่ย
จ้ะ
เสียมาเว้าให้ฟังทั้ง3ตัว
จ้ะเอาเป็น3ตัวหลังเนาะ
3ตัวท้าย
จ้ะ
น้องหยิบให้แม่มือว่านนี่ก็คือ874
จ้ะ
450
จ้ะ
แล้วก็805
จ้ะ เป็นเลขชุดคือกันนี่ละเป็นเลขชุดก็จังหยิบให้บุญนำโชคนี่ละ
ชุด 5ใบ
จ้ะ
ชุด5ใบ
น้องดึงมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ3ชุด
หลายท่านหลายคนบอกว่า พ่อค้าลอตเตอรี่กา เข้าใจเนาะว่าจันเอาแต่เป็นชุดมาให้น้องหยิบ
จ้ะ
บุญนำโชคกับว่าจังสั้นล่ะครับ
<laughs> เป็นยังจังว่าเอาอันละใบอันละใบมาว่างให้น้องหยิบเนาะ
บุญนำโชคกับว่าจังสั้นล่ะมื้อนั้นหยิบให้บุญนำโชคถึกเจอไปว่าหน่อยเนาะ
จ้ะ
จน กระเป๋าแบนเนาะ
<laughs>
ชุด5ใบแม่โอ้เจนกระเป๋าแบนครับ FC ครับมื้อนั้น
หาใบกับบ่พ่อหาใบราคาพิเศษอีกต่างหากได้บัดนี้
โอ้ยราคาน่ะละ บ่มีเกิน80บาทดอก เลย
<laughs> มันต้องบอกว่าไม่มีใบละ80 บาท
ไม่มี
มีแต่เกิน80ค่ะ
โอ้ยอย่าไปหาว่าเด้อบ่แม่นเด้
<laughs> เอาบ่
อย่าหาว่าเด้อเพิ่นเฮ็ดถูกต้องแล้วล่ะ ถูกต้องก็เพิ่นบ่มีแล้ว บุญนำโชค เจอเที่ยเดียวชุด5ใบจนกระเป๋าแฟบเนาะ สาธุถือรางวัลที่1นะแม่
อีหลี
เอาโชว์
เอาละ อยากสิบอกว่าไอ้เลขที่ หยิบให้บุญนำโชคนี่เป็นยังเข้าคือเอาแค่2ชุดนี่นะคะ
ครับ
FC หลายท่านบ่ได้หลายท่านแบบมีบางท่านที่คอมเมนต์มาว่าเอ้าแล้วอีก2ฉบับนั่นเห็นในคลิปอยู่เป็นหยังคือบ่ทายเป็นหยังคือบ่เอามาให้เบิ่ง
ครับ
บุญนำโชคเลี้ยวเบิ่งแล้วเนาะว่ามันเป็นเลข 00 แล้วยังบ่พอนะคะน้องน่ะ
เลข 00
น้องเฮ็ดเล่นแม่จ้ะน้องบ่ได้ให้ไผน้องหยิบออกมาเบิ่งเบิ่งแล้วน้องโยนถิ่ม
แมน
นะเฮาก็เลยบ่เอามา เว้าคิดว่าน้องคงสิบ่ให้บ่แม่นจังซี่นะก็เลยบ่ได้มานำเสนอว่ามันเป็นเลขตัวใดนะคะ
ครับ ครับ ครับ
FC บางท่านก็ ว่าบุญนำโชคแบบอุ๊ยกักเฮ็ดหยังเป็นหยังคือบ่ทายเบิดทุกแผ่นทุกอันว่าซั่น
ครับ บ่ได้กักครับคันมักกะหาเอารถครับเลข 00
ค่ะ จ้าจ้า บ่อยากสิบอกว่าเหตุผลกะจังซี่ล่ะมันเป็นเลข00แล้วเบิ่งปฏิกิริยาน้องแล้ว
ครับ น้องเล่น
จ้า
เพราะว่ามีแค่53กับ07ที่ยื่นให้บุญนำโชค
จ้า แม่น
และก็ยื่นให้พี่ที่ทำงานอยู่ร้านผู้หนึ่ง
จ้า
จริงๆเพิ่นสิยื่นให้พ่อล่ะเพิ่นหาพ่อบ่เห็น
จ้าเดี๋ยวเบิ่งหาพ่อหาคุณพ่อคุณแม่บ่เห็นเพิ่นก็เลยบ่ให้ไผเลยไอ้07แม่นบ่
ครับ แมน
เลข07นี่แล้วน้องก็เลยเอา07เนี่ย ไปโยนไว้ในหม่องเล่นน้องอะในคอกหม่องเล่นน้องจ้ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เบิ่งอยู่นี่คิดว่า คิดว่าจังไหนดีล่ะ
<laughs> น้องบุญนำโชคนี่คิดว่าอีหยังนี่คิดโดนเกินไปแล้ว FC ถาฟังอยู่
ความหมายเนี่ยบ่แม่นหยังดีความหมายบ่แม่นหยังดี
จ้ะ
เจองวดเบิ่งนึงน่ะบุญนำโชคเหย้าเลย เจองวดเบิ่งนึงบุญนำโชคเหย้าเลยกลายเป็นบ่ค่อยมีแห้งปานใด
จ้ะ
ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง นะครับ FC ครับ เนาะ
จ้ะ
เอาตามนั่นละ
โอ้ย แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะถ้าเกิดว่า เจ็บหนักมาจากงวดนี่นั่นนี่กะเบาๆลงจักหน่อยเนาะ
โอ้ยเบิ่งนึงกับ อันนี้คักโพดเนาะ มั่นใจคัก
มั่นใจอีหลี
เลขตัวเดียวว่าแม้
ง่ายหลังเลย ง่ายหลังเลยสำหรับ2002นี่โอ้ FC กะ คาดหวังคือกัน ที่เมียนี่บ่แม่นเจ้าของน่ะเล่นหน่อยๆที่เมียนี่คือ สงสาร FC ว่าซั่น FC เนี่ย ทุ่มใส่หลายเกินไปว่าซั่น
ครับ
โดยความที่ว่าบุญนำโชคมั่นใจแฮงก็
บ่แม่นเพิ่นก็บ่ได้มั่นใจ FC บ่ได้มั่นใจเลขบุญนำโชคดอกแต่ความหมายมันไปตรงกับหลายมองมันไปตรงกับหลายมองเลขตัวนี้นะ
เอาบ่ อ๋อมันเข้า มันไปตรงกับ เลขที่เพิ่นมักนำอยู่แล้ว
แล้วมันก็มาดังหลังๆมามันมาดัง
อืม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 
เอาไปตามต่อตามมาแล้ว
<laughs> เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
เอากติเว้านี่โชว์อีกแค่นึงเว้าให้
จ้า
FC ฟัง
จ้า
หยิบให้บุญนำโชคนะครับลอตเตอรี่นะครับ สองตัวท้ายก็คือ35 53กับ 07
จ้า จ้า
ส่วนหยิบให้แม่ สามตัวท้ายก็คือ874
จ้า
450
จ้า จ้า
805มักตัวล่างสุดนี่ล่ะ
อืมงามงามงามอีห่ลี
นี มัก805นี่ล่ะ
จ้าจ้า
บุญนำโชคมักตัวนี้ล่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็แคปหน้าจอไว้เนาะถ้าเกิดว่ามักในตัวเลขของน้องภูมินะคะอันนี้คือเป็นการหยิบลอตเตอรี่ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ เลขที่มานำเสนอมื้อนี้ก็คือเป็นการที่น้องจับลอตเตอรี่ทั้งหมดเลย
ลอตเตอรี่ทั้งหมด
ค่ะ
โอ้โห
โอ้
ลืมอันนี้ที่หยิบอันนี้ให้เมื่อวานนี่
อีกแล้วอีหลีอีหลีเมื่อวานนี่ว่าสิเว้าอยู่
หยิบปากกาให้เนี่ย
จ้ะ
เมื่อวานนี่หยิบให้บุญนำโชคนะ ไอ้หยิบบักหลอดไหม
จ้าจ้า
อย่าลืมเลขตัวนี้
ที่จริงว่าจะน้องหยิบหวยเล่าให้เมื่อวานนี่แต่ว่า ยังบ่ทันได้เว้ายังบ่ทันได้บอกน้องว่า จับให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พูดอยู่ซื่อน้องก็กินขนมอยู่ น้องก็ย่างมาจับเอง จับไป2อันค่ะบักหลอด2อันเนาะยื่นให้คุณตา
แมน
อันนึงแล้วก็มายื่นให้บุญนำโชคอีกอันนึง
นี่
จ้า
ก็คือเลข62ครับ
จ้า
น่าสนใจ
น่าสนใจอยู่ ว่าน้องหยิบเองหยิบแล้วก็พ่อเลยไหม
ครับ
พ่อคือเก่า FC น่าจะเห็นในคลิปอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ตัดช่วงนั้นไปเลยนะคะ
ครับ
น้องหยิบแล้วก็ พ่อเลยหยิบแค่2ตัวเท่านั้นเมื่อวานนี้ งามอยู่ดีเนาะ
งามงาม งามอยู่ สิติดไว้อยู่
นะ
สิติดไว้จักหน่อยอยู่
จ้า FC ถ้ามักกะ
มักกะจัด
ลอง จ้าถ้าขัดกะผ่านจ้า
ถ้าขัดกะผ่านเนาะครับ ในส่วนตัวเลขของน้องภูมิ
จ้า
อันนี้บุญนำโชคฝันแล้วดิรู้ปะ
อีหลีบ่เอาคือหูดีแท้
แม่นฝันแล้ว
บ่เป็นบุญนำโชคแล้วคือรู้ว่าบุญนำโชคฝันนี่
เอาบ่รู้ได้ไงเนาะ เพิ่นฝันแล้วเพิ่นฝันแล้วเพิ่นเว้าให้ฟัง
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวสิให้เพิ่นมาเว้าให้ฟังดอกเพิ่นฝันแล้ว
ถ้าสั่นคลิปหน้านี่ FC สิได้เห็นหน้าบุญนำโชคแล้วบ่
แม่นเพิ่นฝันแล้วเพิ่นฝันแล้ว
อ๋ อจ้าจ้าจ้า
เพิ่นเว้าให้ฟังบ่ ฝันดีอยู่
นั่นเอาอีกแล้ว
ฟังเพิ่นเว้าน่ะ
จ้า
คิดว่า สิเข้าอีกอยู่ดอก
น่า เขายัง
เนาะ เอาก็ชัดเจนครับสำหรับเลขน้องภูมินะครับ
จ้า
ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม
16
2565 นะครับ
จ้า
ทางคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆ
จ้า
อย่าไปโดดซักคักหลาย เนาะครับ ค่อยๆยอมใส่เอา เนาะ
จ้า
เอา
จังใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์
เป็นกำลังใจให้บุญนำโชคนะคะทำคลิปต่อไปนะคะ
ครับ และก็เซียนซองนะครับห่วยคือเว้าคือสิเศร้าเฮ็ดแต่เดียวนี่
จ้า เอา ก็สิปิดคลิปกับว่าปิดคลิปเดี๋ยวนี้
โอ้เอาครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ